สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poposama นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Street Fighter สอง นะครับเวอร์ชัน Arcade นะ นี่มี Insert Coin ด้วย ย้อนวัยย้อนวัยกันหน่อย ย้อนวัยกันหน่อย โอ้เพลง เพลง ธีมกายนี่ยังคงเป็นอะไรที่คลาสสิกเหมือนเดิม จะเล่นตัวละครไหนดีฮะ Insert Coin นี่คือภาพ Street Fighter สอง นะครับผม เป็นภาคที่น่าจะประสบความสำเร็จ ที่สุดแล้วของ Street Fighter นะครับ อ่าภาค World Warrior นี้จะมีตัวเลือกให้เล่น แปด ตัวนะ และเลือกตัวละครซ้ำไม่ได้ โกงโกงอ่ะ Sonic Boom Sonic Boom Perfect เล่นกายนะโกงโกงนะ เล่นอยู่แค่นี้ครับ เขาเรียกตั้งป้อม Perfect. Are you man enough to fight with me? มายังไม่ ยังเป็นแค่ไอ้หนุ่มตัวเล็ก มาแล้วตัวตึง มาดูเคน ยู สารภาพเลย ตอนเด็กๆใครๆแม่งต้องได้ยินว่าเป็นอาบู อาบูเกต เออ ผัดเผ็ดพะโล้เป็ดนี่ทุกคน แต่โชริวเคนนี่ทุกคนได้ยินเหมือนกันนะ มีอยู่สองท่าที่ทุกคนแบบ อาบูเกต ทาซึมากิเอาจริงว่ามันชื่อจริงชื่อได้จริงคือทัซึมากิ ทัซึมากิเชนปุเคียง แต่โคตร แต่เราได้ยินแบบ ผัดเผ็ดพะโล้เป็ดอ่าประมาณนั้น Street Fighter ภาคใหม่นี่ถือว่า ผมบอกเลยว่าใจดีใจดีกว่าภาคเก่าๆเยอะนะครับ ภาคห้าภาคหกนี่คือ ทำให้เรา กด Input ง่ายขึ้นมาก ใครยังไม่เคยเล่นภาคใหม่นะอย่างภาคหกนะก็แนะนำนะครับ ใครแบบไม่ได้เล่นนานเนี่ยกลัวแบบ ถ้าใครเคยเล่นเกมตู้เล่นได้เลยนะครับ สบายๆ ที่สำคัญคือ Street Fighter หก เนี่ย มัน cross platform นะครับ พี ซี เล่นกับ PlayStation ได้ แล้วก็เล่นกับ Xbox ได้นะครับ แล้วถ้าใครเล่นไม่เป็นเลยนะ จาก ไม่เคยเล่นภาคสองหรือหรือเคยเล่นภาคสองแล้วแต่ลืมนะครับ แล้วก็ ไม่อยาก ไม่อยากฝึกใหม่เริ่มต้นอะไรเงี้ย ภาคหกมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Modern Control นะครับ อันนั้นจะช่วย ช่วยได้เยอะเลยผมบอกเลย คนเล่นไม่เป็นก็ฝึกเล่นได้นะ ผมบอกเลยว่า เอ่อเป็นมิตรกับมือใหม่มากๆครับสำหรับ Street Fighter หก มาแอบโฆษณานะ เล่นภาคคลาสสิกแต่มาแอบโฆษณาภาคหกครับเพราะว่า อยากจะอยากจะให้รู้ว่า ในเมืองไทยยังมีกลุ่มเล่นเล่น Street Fighter อยู่นะ พวกผมยังไม่ได้หายไปไหนเด้อ นี่ flash kick กลับหลังไม่ถึงที <laughs> You will
Round two, fight! Sonic Hadouken! Hadouken! Sonic Boom! Hadouken! You win!
ตัวสุดยอดโกง ซันกีฟ ใครเล่นซันกีฟเป็นนี่บอกเลยว่า โหดร้ายมากนะครับ เจอสกรูไพได้วิ่งไปท่าเดียวนี่คือแบบ ร้องเจี๊ยก ร้องเจี๊ยกกันเลยทีเดียว
You win. Round two, fight! Sonic Boom!
เออ แล้วสมัยก่อนมันชอบมีสิ่งประหลาดๆเรียกว่า เฮ้ย มึงห้ามแซะทุ่มนะเว้ย เพราะว่า มันดู ดูขี้โกงอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่จริงไม่เลยนะ เกมมันให้ทำก็ทำไปเถอะครับ ไปนะ
Round one, fight! Sonic Boom! Sonic Boom!
ไม่ถึง ได้โอ้ชุนหลี เธอยาวมาตั้งแต่ เธอยาวมาตั้งแต่ภาคสองเลยนี่หว่า อู้ เกือบตาย รอรอ รอ Spinning Bird Kick เดี๋ยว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  you are man enough to fight with me ใจเย็นใจเย็น ชุลีผู้หญิงกายชุลีผู้หญิง อุ๊ยยา แล้ว ไม่ทัน อ่า อินเดีย โยคะไฟ ผมผมรู้เลยตอนเด็กๆหลายๆคนชอบนะ หลายๆคนชอบโยดัสซิมนะ เพราะว่าแขนขายาว แต่มันช้านะครับ ภาคหลังๆนี่ดัสซิมนี่ ก็เหมือนเดิมครับ ช้าเหมือนเดิม แต่ว่ามันมี teleport นะ ฝึกโยคะจนมี teleport แล้วโอเค input ไม่ออก โอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ใจอยากจะกด input นะ แต่ input มันไม่ออกให้นะ
Round three, fight! Sonic Boom! Round one, fight! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom!
นี่ตัวตัวตัวพิพาทเลย ตัวพิพาทของเกมเลย ตัวนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ ยังไม่ยังไม่เคลียร์นะ เวอร์ชันเก่าก็ เวอร์ชันญี่ปุ่น ตัวละครนี้จะใช้ชื่อว่า M. Bison M ก็ย่อมาจากว่าไม้ ไปต่อกันเอง คือแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วบอกว่ามันว่ามันเอามาจากใครอะต้นแบบมาจากใคร <laughs> ถูกต้องไหม แต่ด้วยความที่สมัยก่อน เหมือนแบบว่า ยังไม่ได้ขอลิขสิทธิ์มั้ง เลย เลี่ยงการโดนฟ้องนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อทาง ทางแคปคอมอเมริกามั้ง กลัวโดนฟ้องนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน สังเกตว่าเกมสมัยก่อน ถ้าเอานักกีฬามาขึ้นปกอ่ะ ก็ต้องใส่ชื่อนักกีฬา แล้วก็เอารูปเขาต้องแบบขอถูกต้องนะ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ เอออันนี้ก็เอาเลี่ยงบาลีใช้คำว่าเลี่ยงบาลี
Round
ตัวนี้จริงๆชื่อบัลล็อก เปลี่ยนกับตัวเมื่อกี้ ยา อ้าว ไม่กลัวนะไม่กลัวนะ ชอบเลย ได้ counter hit ด้วย ชอบเลยแบบ บินมาเลย ต่อลูกกรงเลยครับผม ผม ผมรอคุณอยู่แล้ว กันทันได้ไงวะ ยา โอ้โห จิ้มไม่หยุดเลย มันจิ้มไม่หยุดเลย ตัวแมนยับไฟวิทมี Perfect.
Thailand. Round one, fight!
ยา ยาสกัดยา โอ้ ลุกไปกินน้ำแป๊บเดียว Tiger Uppercut นี่ ตัวละครไทย ภาคนั้นยังเป็นหนึ่งเดียวนะเอ็มไบสันไม่ถือว่าเป็นตัวละครไทยนะครับ แค่มาอาศัย แค่มาอาศัยคนไทยตั้งฐานนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ไทยแท้ไทยเค เศร้าเลย เศร้าหนีมาอืม อืมมีต้นมะพร้าวบังด้วย คือไอ้ตัวพวกตัวพวกเนี้ย พอสู้ได้นะ แต่ถ้าเป็น M. Bison เมื่อไหร่ปุ๊บเรียบร้อยแล้วผมผมแตกทันทีเลยนะ ผมหยอดเงินรอไว้เลย บอกเลยแตกแน่นอน ที่โดนเนี่ย Tiger Uppercut Are you man enough to fight with me? เอ็มไบสตาแดงมาเลย ไปหาหมอไหมไปหาหมอเหอะ นี่ตาแดงขนาดเนี้ย
Round one.
โอ้โนโอ้โน กูแซวตาแดงหน่อยโมโหกูเลยเหรอ โอ้ย เก่งเหลือเกินพวกมึง โกงเฟรมกูทุกท่า เก่งเหลือเกิน ไม่ได้เด้อ อ่า <laughs> หมดไปแล้วห้าบาท เสียไปแล้วห้าบาท กวนมันกวนจริงๆนะ มัน cross up ด้วยนะที่สำคัญท่า อย่างเลว cross up ไม่พอ active นานด้วย active คือเหมือนท่า ท่ามันอยู่อยู่นานนะครับ อ่าอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ท่ามันค้างนาน เออ นี่ล่ะ โดน somersault กลับหลัง
You win. Round three, fight!
ได้
Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom!
พุ่งมาเลย อืม
Sonic Boom!
โอ้โห เกลียดนีเพชร แม่เจ้า ก็อย่างแรง นีเพชรนี่อย่างแรง ต้องเล่นประมาณเนี้ยต้องเล่นประมาณเนี้ย หมดไปแล้วครับสิบห้าบาทนะครับ สมัยนั้นนะ พี่ พี่อย่าท้าผมสู้ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
Round one, fight!
โอ้ยยาไม่โดนเฉย แม่เจ้าโอ้ มีเพชร โอ้ไซโคนครัชชา อย่างแย่ อ่า ไม่ได้จริงๆบอกได้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยบอก แลกเหรียญแลกเหรียญป้านี่ไม่หยุดเลยนะตอนเนี้ย เอาเหรียญมาตั้งไว้ที่ตู้แล้วเนี่ย อุ้ย เกินไปมีเพชร อืม มาดิมาดิไม่กลัวหรอกนะ ไซโคนคัชเชอร์ มันมี hurtbox ตรงท้องครับ ซึ่งโชริวเคนสวนได้นะบอกเลย No โอ้โห flash flash kick ไม่ออก ผมเรียกติดเรียกตอนนี้ติดเรียก ติดเรียก somersault ว่า flash kick แหละเพราะว่า ภาคใหม่ๆเขาเรียกเขาเรียก flash kick กันหมดแล้ว อ๋อ flash kick ไม่ออก แต่ภาคหกถ้าภาคหกมันจะมีมันจะมีสองสองชื่อเลย คือถ้ากดแบบ perfect จะเรียกว่า flash kick นะครับ ถ้ากดไม่ perfect จะเรียกว่า somersault เอามารวมแม่งเลย <laughs> แต่ตอนเนี้ยสิบห้าแล้วนะ ยังไง ยังไงไอ้โบ อืมเกินไปหนุ่มเกินไป เกินไปแล้ว เก่งเกินไปแล้ว
Round two, fight!
นี่ไงล่ะ <laughs> หัวเราะแบบ evil จบแล้วครับ หมดไปทั้งหมดสามสิบ สามสิบบาท ไอ้ไบซัน จำกูได้ไหม ฮะ กูแล้วก็ชาลีน่ะ จำได้ไหม ในกัมพูชาน่ะ I remember guy ฉันจำนายได้ You are not to run นะ นายก็อยู่ที่นั่น เอาดิ ฆ่าฉันเลย ที่รักยา เจน เอ่อ ได้โปรดที่รัก ถ้าถึงคุณฆ่าเอ็มไบสันไปอ่ะ คุณเอาชาลีกลับมาไม่ได้นะเว้ย มันง่ายๆอย่างแบบนั้นแหละ ไม่งั้นอ่ะ คุณก็จะกลายเป็นฆาตกรเหมือนอย่างเอ็มไบสันไง ได้โปรด กลับบ้านกันเถอะ แล้วไปเริ่ม เอ่อ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ได้โปรดนะครับพ่อ แม่และหนูอ่ะ รักพ่อมากนะ นี่ นี่ นั่น is that uh, my little Amy เหรอ แน่นอนครับ หลังจากนี้กายก็กลายเป็น Family Man นะครับ แต่จริงๆ คือถ้าเจนไม่หยุดไว้นี่ก็คือจบแล้วนะ จบตั้งแต่ภาคนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่สงบสุขกันดิ แล้วมันจะมีภาคสามภาคสี่ภาคห้าทำไมอะ ภาคสามอาจจะไม่ใช่นะ ภาคสามมันจะเป็นเกี่ยวกับข้องกับพวกกลุ่มอิลูมินาติ A Long Nightmare I love you Jane อ่ะไม่รักลูกอะกาย เศร้าเลยว่ะ เอมี่เศร้าเลยอะ พ่อไม่รัก Game over เรียบร้อยครับ จบแล้วครับสำหรับ Street Fighter สอง World Warrior นะครับผม ก็มีประมาณ จบนะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Poposama ด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอาร์เคดต่างๆนะครับ ทั้งเกม side scroll เกมต่อสู้นะครับ หรือแม้กระทั่งอนาคตก็อาจจะเกมยานเยงพวก ก็วิ่งหรือเกมอะไรพวกนี้ก็จะมาให้เล่นแล้วกันครับเล่นให้ชมแล้วกัน โอเค วันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้าวันนี้ไปเลย สวัสดีครับ